สวัสดีครับวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของการใช้งาน Index Status นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันหนึ่งของ RankMath SEO นะครับ ฟังก์ชันของ RankMath SEO มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Dashboard ตัว Site Analytics ตัว SEO Performance Keyword Rank Tracking นะครับ แต่วิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของ Index Status ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว ยู อาร์ แอล ตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ยู อาร์ แอล ตัวอย่างคือตัวนี้นะครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ ในส่วนของ Index Status เนี่ย มันจะดึงข้อมูลมาจาก Search Console นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อมูลที่ตรงกัน เดี๋ยวเราผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับ Search Console เลยแล้วกันนะครับ นี่คือข้อมูลของ Search Console นะครับ เราจะดูแบบ Submit Page นะครับ มันอยู่ตรงกันก็คือตัว Submit เอ่อ Sitemap เข้าไปนั่นเองนะครับ ตัว Submit ตัวนี้ ถ้าใครไม่มีตัว ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ ไม่มีตัวเอ่อตัว selection ตรงนี้ให้เนี่ยแปลว่าเรายังไม่ได้ submit sitemap เข้าไปนะครับ ถ้า submit sitemap เข้าไปมันจะมี option นี้ให้เลือกนะครับ ส่วน option ของ submit page เนี่ยมันต่างจาก all known page ก็คือ all known page Search Console จะเก็บทุก data ทุก ยู อาร์ แอล ที่มันรู้จักตั้งแต่ติดตั้งมาเลย ซึ่งบางครั้งมันจะรวม ยู อาร์ แอล ที่เราไม่ใช้แล้วไปเรื่อยครับ ซึ่งตัว not include เนี่ยมันจะเยอะมาก เพราะมันจะรวมตัวที่ไม่ใช้หรือตัวลบออกไปแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะได้เฉพาะ sitemap เนี่ย เราจะเลือกเลือกตัวนี้ครับ all submit page อย่างเดียวนะครับ มันจะได้ data ล่าสุดมากกว่านะครับที่มาจาก sitemap นั่นเองนะครับ คราวนี้ข้อมูลตรงนี้กับตรงนี้มันจะดึงมาให้ตรงกันนะครับ ต่างกันนิดหน่อยอาจจะสลับแถวนะครับ exclude ก็คือไม่เอานะครับ ยกเว้นโดย no index คือตัวนี้นะครับ ตรงกันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัว crawl คือรวบรวมแล้วแต่ยังไม่ดัชทำดัชนีคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ คือมันเป็นข้อมูลที่เชื่อมกัน แต่ถ้าบางตัวเลขไม่ตรงกันอาจจะเป็นช่วงของ time เวลาที่ดึงออกมา อาจจะเป็นช่วงที่แบบคาบเกี่ยวทำให้ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนผิดเพี้ยนนะครับ แต่ข้อมูลที่ดึงมาประมาณนี้ แล้วก็ตรวจพบแล้วแต่ยังไม่ index ก็คืออันนี้ ตรวจพบแล้วยังไม่ index คืออันนี้เองนะครับ เหตุผลที่ว่ามันดึงข้อมูลมา มันช่วยให้คนทำเอ่อ SEO content ภายในเว็บไซต์เนี่ย มันไม่ต้องแบบ switch ไปที่ Search Console ก็ได้ เราดูในนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ มันจะทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ส่วนทำดัชนีเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสาม หน้าเนี่ย มันจะไปตรงกับข้อมูลตรงนี้ ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือตัวไหนที่ผ่านเรียบร้อยแล้ว ผ่านการ index แล้วนั่นเอง นั่นเองนะครับ มันช่วยเราให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยเราดูอะไรบ้าง เวลาเราเข้าดู index status เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องการให้มันผ่านให้หมด คือผ่านทุกอย่างทุกหน้าคือ index เก็บข้อมูลแล้วนะครับ แต่ถ้าตัวที่ no index คือเราตั้งไว้ เราตั้งไว้ไม่ไม่ต้องเก็บข้อมูลเนี่ย เราก็ไป recheck อีกทีว่ามันตั้งถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็คือหน้าหน้าต่างๆ ตัวนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนนะครับ คือพบแล้วยังไม่ทำดัชนี อันนี้ไม่มีปัญหา คือพวกคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ย เวลาเราทำเข้าไปปุ๊บมันจะพบเฉยๆ แต่ยังไม่ทำเอ่อ index นะครับ ยังมีปัญหาตัวเลขนี้ก็จะขึ้นมา แต่พอผ่านไปสัก สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตามการ crawl ของ Google Bot เนี่ย ตัวเลขนี้ต้องน้อยลงนะครับ หมายถึงว่า น้อยลงหมายความว่าตัวที่เคยตรวจพบแล้วมันจะต้องทำเป็น index แต่บางครั้งเนี่ยตัวเลขมันอาจจะยังเยอะขึ้นหรือมากขึ้นเพราะว่าปริมาณทำคอนเทนต์ของคนทำคอนเทนต์เข้าไปเยอะ แล้วมัน index ได้ช้า ตัวเลขมันอาจจะแบบดองเก็บไว้ไม่ไม่ยอมลดสักที เพราะว่าของใหม่ก็เข้ามาของเก่าก็ปล่อยออกไปช้า index ช้า ของใหม่ทำคอนเทนต์มาใหม่เรื่อยๆตัวเลขมันก็ยังไม่ลดสักที โดยโดยเฉลี่ยเราต้องการให้ตัวแหละตัวเลขเนี่ยน้อยที่สุด เพราะว่ามันอยากให้ index เยอะที่สุดนะครับ ส่วนอันนี้คือหมายความว่า Google Bot มาเก็บข้อมูลแล้วมา crawl แล้ว ถ้ามา crawl แล้วเนี่ยมันควรจะ index นะครับ ถ้า crawl มา crawl แล้วยังไม่ทำ index เนี่ยเหตุผลเพราะว่าคือมันไม่รู้ว่าจะเป็น index ใน keyword ไหน query ไหนนั่นเองนะครับ ก็ต้องไป recheck ว่าหนึ่ง focus keyword focus key phrase ของเราเนี่ยที่อยู่ในหน้าเนี่ยมันทำดีหรือเปล่า on page ทำดีหรือเปล่า ถ้า on page ทำดี focus keyword ดีนะครับ มันจะ index แต่ถ้าเกิด ห้า หน้านี้ทำ on page ไม่ดี focus keyword ไม่ดีเนี่ยต้องไปปรับปรุงนะครับ เพราะว่า Google หมายสัญญาณว่า Google มาเก็บข้อมูลแล้วแต่มันยังไม่รู้จะ index เอ่อ keyword ไหน query ไหนนะครับ แบบนี้เป็นต้น คราวนี้เนี่ยมันคือปัญหาต่างๆที่อยู่ในนี้มันเยอะกว่าเท่าที่เห็นนะครับ มันถูกซ่อนอยู่ในนี้ มันถูกซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแต่ละเว็บไซต์มันก็มีไม่เท่ากัน อย่างเช่นเว็บไซต์นี้นะครับ ปัญหามันก็จะถูกซ่อนเยอะเนี่ย ถ้าเว็บนี้มันจะมีปัญหาเยอะมากกว่า สาม ข้อ มันจะมีปัญหาอื่นอีก เช่นพวก canonical พวกแบบเอ่อสี่ศูนย์สี่ หรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อยู่ในนี้ ฉะนั้นเราสามารถมาดูได้ แต่ข้อดีของการที่เราใช้ RankMath SEO เนี่ย ดูดึง status เนี่ย มันทำให้คนทำคอนเทนต์เนี่ยครับ สายคอนเทนต์ SEO เนี่ยมันดูง่าย เพราะมันดึงมาจาก Search Console ไม่ต้อง switch ไปมา คุณแค่แบบกดแท็บเข้ามาดู แล้วคุณก็จะมาดูพวกหน้าต่างๆ พวกนี้ได้ว่า status เนี่ยมัน index หรือยัง status index หรือยังเนี่ยมันถูกกำหนดโดย Google นะครับว่า Google จะ index หรือไม่ index นะครับ แต่ตัว index allow เนี่ยมันกำหนดโดยเราคือผู้ใช้ของเราเองเนี่ยผู้เขียนเนี่ยกำหนดเองว่าเราจะตั้งตั้งค่า index ไหมนะครับ ฉะนั้น สอง ตัวนี้ สอง ตัวนี้จะต่างกันครับ index allow คือเรากำหนดเองว่ามันจะ index หรือไม่ index กำหนดฝั่งเรานะครับก็อาจจะกำหนดกำหนดในโค้ดของ Meta นะครับ robot อะไรอย่างเงี้ย status Google เนี่ยจะถูกตั้งค่ามาจาก Google นะครับ ฉะนั้นถ้าเราดูอันดับแรกครับ อันเนี้ยนะครับ อันเนี้ยมันจะต้อง index แน่นอน เราต้องตั้งค่าให้ index นะครับ ส่วนไหนที่มันไม่ index เนี่ย Google ไม่ index เนี่ย เราต้องกลับไปดูคอนเทนต์ของมันว่า เฮ้ย มันทำ on page ดีหรือเปล่า focus keyword เป็นไงนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยไม่ index ขั้นถัดมาก็คือเราก็ต้องไปดูคอนเทนต์นี้ต่อนะครับ เนี่ยมันจะดูง่ายๆเลย ว่าอันไหน index แล้วก็จะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ index แล้วไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ใหม่เนี่ยต้องมาดูหน้านี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่ามันไม่ index เพราะอะไรนะครับ เข้าไปดูเนื้อหาอีกทีอย่างเงี้ยนะครับ on page ไม่ดีไหมหรือว่า focus keyword ไม่ดีนะครับ อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปปรับปรุงนั่นเองนะครับ มันทำให้เราทำงานเร็วขึ้นนะครับ ซึ่ง เราก็เลือกเป็นฟิลเตอร์ได้ว่าตัวไหนแบบ index แล้วตัวไหนยังไม่ index นะครับ อย่างนี้นะครับ รวบรวมตัวที่ตัวที่มีปัญหามากที่สุดที่ต้องแบบเพ่งเล็งก็คือรวบรวมข้อมูลแล้วแต่ยังไม่ทำดัชนี เพราะว่านั่นหมายความว่าคุณอาจจะทำ on page หรือโฟกัสไม่ดีนะครับ ต้องไป recheck ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดบางหน้าที่มันไม่ได้ทำ SEO เนี่ยก็ข้ามไม่ได้เลยนะครับ แต่อันนี้จะต้องแบบ recheck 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 นะครับ ว่าทำไมมันไม่ index นั่นเอง นี่คือเป็นการแบบทำงานเพื่อดูในเชิงผลลัพธ์ด้วยว่าเราทำไปแล้วมัน index หรือเปล่านะครับ โดยดูในส่วนของ index status ได้นะครับ ถัดมาครับ สมมุติว่าเราทำคอนเทนต์ไปแล้วเนี่ย เราอยากต้องการที่จะแบบ ping ให้ Google มาเก็บข้อมูลเนี่ย เรามีฟังก์ชันในส่วนของการ ping ให้ Google มา index ด้วยนะครับ เช่นเราไปที่คอนเทนต์ของเรานะ มันทำได้ สอง ที่นะครับ ที่แรกเนี่ยมันจะอยู่ในโพสต์ของเรานะครับ ที่ สอง มันจะอยู่ในส่วนของเครื่องหมายเอ่อ tool เครื่องมือของเรานะครับ ตัวนี้เอาที่นี่ก่อนครับ index instant indexing นะครับ สมมติว่า ยู อาร์ แอล ไหนที่มีปัญหาตัวนี้มันไม่ index นะครับ เราใส่เข้าไปในนี้ submit ยู อาร์ แอล ในเลย ในหมวดเมนูของ instant indexing นะครับ อย่างนี้ แล้วเราก็กด submit ยู อาร์ แอล เข้าไปเลย มันจะเป็นการเรียก Google มาครับ Google บอกมาดึงข้อมูลอีกรอบ ซึ่งฟังก์ชันนี้มันจะเทียบเท่ากับฟังก์ชันของตัวตัวที่เรียก Search Console มา index ครับ ฟังก์ชันของตัวนี้มันจะเท่ากับเทียบเท่ากับฟังก์ชันนี้เท่าฟังก์ชันนี้คือการเรียก Google มาเก็บ ฟังก์ชันทำงานเหมือนกันนะครับ เหมือนตัวนี้ request indexing เหมือนกันเลย ต่างกันที่ว่าถ้าเราทำผ่าน RankMath ได้มันอำนวยความสะดวกให้เรานั่นเอง นั่นเอง หรือเรามาทำผ่านตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราทำผ่าน Google Search Console มันจะมี limit อยู่เช่น ยี่สิบ ยู อาร์ แอล ต่อวันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราทำผ่านตัวเอ่อ RankMath อะนะครับ RankMath ตัวเครื่องมือตัว Index เนี่ย เราก็จะได้สูงสุดแบบโอ้โหหนึ่งหมื่นเลยเหรอ ที่มันบอกมาว่าทำผ่าน เอ ที ไอ ให้ หนึ่งหมื่น ยู อาร์ แอล เลยสำหรับคนที่แบบต้องการ submit ยู อาร์ แอล เยอะๆนะครับ ก็ทำผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับ ส่วนในวิธีหนึ่งก็คือเราไปที่เรื่องนะครับ ไปที่เรื่องแล้วก็กด instant indexing มี สอง วิธีใน RankMath SEO นะครับ มันจะมีตัว instant indexing อยู่ มันจะอยู่ตรงนี้ครับสำหรับโพสต์ที่เผยแพร่แล้วนะครับ อย่างนี้เนี่ยครับมันจะมี instant indexing อยู่นะครับ เราก็ไปกดตัวนี้ก็ได้ ถ้าตรงนี้มันจะทำได้ทีละหน้านะครับ แต่ถ้าเราทำผ่านเมนูก่อนหน้านี้เราทำได้ทีละหลาย ยู อาร์ แอล ก็เลือกที่ชอบแล้วกันนะครับ เอาแบบที่สะดวก นี่คือการใช้งานในส่วนของตัว index status นะครับ index status ตรงนี้ ซึ่งจะมีข้อมูลอยู่ เวลาเราทำคอนเทนต์มาเนี่ย เราต้องอย่าอย่าตกม้าตายตรงที่ว่า เฮ้ย เราทำคอนเทนต์มาแล้วมันดันไม่ index นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ผ่านด่านนี้ปุ๊บ มันจะไม่สู่การแบบเช็ค ranking ไม่สู่การเช็คแบบเอ่อ position เช็ค impression ในขั้นตอนอื่นผลลัพธ์อื่นมันจะไม่ผ่านเลย เพราะว่ามันไม่ผ่านตั้งแต่ index ของ Google แล้วนะครับ ฉะนั้นตรงที่เราจะทำคอนเทนต์เนี่ยเรามาดูตรงนี้ได้นะครับ หลังจากที่เราทำคอนเทนต์เรามาตรวจตรงนี้ได้ว่าตรงไหนมันไม่ index นะครับ โดยการฟิลเตอร์ตรงนี้เลยก็ได้ครับ รวบรวมข้อมูลแล้วแต่ยังไม่ทำดัชนี ตรงนี้ครับเป็นส่วนที่เราควรจะแวะมาดูเลย เพราะว่าอันไหนที่ทำคอนเทนต์แล้วแต่ไม่ index ต้องกลับไป recheck เพื่อให้แน่ใจว่ามัน index แล้วนะครับสำหรับวิดีโอเรื่องของสอนการใช้งานดูเรื่องของ index status ของ RankMath SEO จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ